สวัสดีค่ะ มาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทางซีวีดัตมีวันนี้เป็นวันพุธที่ 17 สิงหาคมแล้วนะคะ มาดูกันค่ะดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธวันอังคารแล้วก็วันศุกร์เนี่ยบอกได้เลยนะ วันนี้การเงินแล้วก็โชคลาภอ่ะวิ่งหาเลยค่ะ แต่ในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยอาจจะมีความยุ่งยากนะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังบริวารค่ะ จะนำเรื่องร้อนอกร้อนใจมาให้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันพุธกลางคืนแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยวันนี้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาเรานะ เพราะฉะนั้นหากมีใครทาบทามให้เราไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยแล้วมันอยู่ในความสามารถของเรานะคะ อย่าเพิกเฉยนะมิฉะนั้นคุณจะเสียโอกาสดีๆไป วันนี้เรามาระวังในเรื่องของสุขภาพไว้บ้างค่ะสำหรับสีมงคลก็จะเป็นสีครีมสีม่วงสีฟ้าแล้วก็สีเขียว ส่วนเครื่องประดับในสัปดาห์นี้นะคะ ให้ใช้เครื่องเงินสวมใส่ติดตัวไว้จะเป็นแหวนเงินเป็นสร้อยคอก็ดี เพราะสิ่งนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกเงินทองเรียกโชคลาภมาให้กับคุณนั่นเองสำหรับใครก็แล้วแต่นะคะ ที่ต้องการเสริมดวงในเรื่องของการเงินในเรื่องของโชคลาภเนี่ย ให้ไปขอพรสักการะบูชานางตะเคียนนะคะ กุมารหรือปู่พญานาคก็ได้ โดยเฉพาะใครที่เลี้ยงกุมารนะ ไปขอโชคลาภกับเขาได้เลยทีเดียว แต่ว่าถ้าใครต้องการเสริมดวงการงานนะคะ ให้การงานเรามีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้างานที่ทำอยู่นะคะ ลื่นไหลปราศจากอุปสรรคให้ไปสักการะบูชาพระพิฆเนศค่ะหลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะสามองค์เนี่ยจะช่วยเราในเรื่องงานได้อย่างดีทีเดียว คนที่เกิดในเดือนสิงหาคมค่ะ และเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการถูกไฟไหม้ก็ดีหรือในเรื่องของน้ำท่วมก็ดีนะคะ หรือเราอาจจะทำบุญที่เกี่ยวกับคนที่ยากจนนะคะ ในเรื่องของอาหารก็ได้นะคะ หรืออาจจะบริจาคเงินช่วยทำโรงทานก็ได้ เพราะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แล้วก็จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อุปสรรคต่างๆมันจะค่อยๆหมดไป สำหรับอาหารค่ะ ในอาหารที่จะใส่บาตรถวายสังฆทานอะไรก็ดีเนี่ย ให้มีส่วนผสมของถั่วงอกหรือพืชตระกูลถั่วอยู่ในนั้นนะ อันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะว่าจะหยิบจะจับอะไรก็คล่องมือนะคะ กิจการงานที่ทำอยู่ก็จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เราจะมาดูกันค่ะว่าตัวเลขเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ 17.30 น.เนี่ยได้ที่ออกคือ 601 แล้วก็ 68 รอบนี้ตัวเน้นเลข 6 เข้ามาในหลักร้อยบนนะคะ แล้วก็ในหลัก 10 ล่างด้วยชุดวินค่ะ เข้ามาครบทั้ง 3 ตัวบนเลย คือมีทั้งเลข 6 เลข 0 แล้วก็เลข 1 ส่วนชุดจับคู่ค่ะ ก็เข้ามา 2 ตัวล่างด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือเลข 86 แต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะ ในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 904 แล้วก็ 52 รอบนี้ค่ะ ตัวเน้นเลข 5 ค่ะ เข้ามาในหลัก 10 ล่างแล้วก็ชุดวินนะคะ ก็ยังมา 2 ตัวบนด้วยเช่นกันคือเลข 0 กับเลข 4 นอกจากนี้แล้วนะในชุดวินเนี่ยก็ยังเข้า 2 ตัวล่างด้วยก็คือเลข 5 กับเลข 2 นั่นเอง สำหรับในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 265 กับ 74 รอบนี้ตัวเน้นเลข 2 เข้ามาในหลักร้อยบนค่ะแล้วก็ตัวเน้นอีกตัวนึงคือเลข 4 ก็เข้ามาหลักหน่วยล่างด้วยเช่นกันชุดวินค่ะเข้ามา 2 ตัวล่างคือเลข 7 กับเลข 4 มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่ 17 สิงหาคม 2565 ในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 7 เลข 5 เลข 3 เลข 2 เลข 6 เลข 0 เน้นไปที่เลข 7 กับเลข 5 ชุดจับคู่ 7174 78 79 15 45 85 95 แล้วในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 9 เลข 7 เลข 8 เลข 2 เลข 1 เลข 4 เน้นไปที่เลข 9 กับเลข 7 ชุดจับคู่ 90 93 95 96 07 37 57 67 แล้วมาถึงช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 8 เลข 0 เลข 4 เลข 3 เลข 6 เลข 1 เน้นไปที่เลข 8 กับเลข 0 ชุดจับคู่ 82 85 87 89 20 50 70 90 อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาเลยนะคะของวันพุธที่ 17 สิงหาคม ทุกท่านนะคะอย่าลืมทำบุญอย่าลืมทำทานโดยเฉพาะกับคนที่เขาด้อยกว่าเรานะคะจะได้อานิสงส์ เป็นในเรื่องของการเงินที่จะหมุนเวียนเข้ามาโชคลาภก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาเราด้วยเช่นกันพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.มีวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ